นี่
แม่นค่ะ กบปีนี่แหละ
อืม
แต่ว่าสิคัดเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านำนี่นะ ก็อาศัยขายให้แม่ค้านำขายบ่อันนั้นก็เอามาคัดพ่อแม่พันธุ์ผู้เมียขายเป็นคู่
โอ้
คู่ละ200เอามาขุนเพิ่น
ก็โหบ้านตัวแม่ตัวผู้
มันก็มีวิธีสังเกตกล่องเสียงมันนะคะคุณป้า สังเกตเบิ่ง คุณป้าป้าไปเบิ่งตัวผู้ตัวเมียคุณก็ได้ค่ะ
ตัวผู้เหรอ
ค่ะอยู่หันนะเพิ่นสิแยกผู้แยกแม่
โอ้ เป็น
ผู้สิอยู่อันสีน้ำเงินน้ำเงินแม่สีอันอยู่สีสีทั้งคุณนะคะ
เป็นตอนนี้
มันเป็นลูกหัวตัวหน่อยๆก็มีก็ตัวนั้นทายเลยค่ะ
จำนี่คัดบ่ทันได้นะครับเนาะ
ฮะ
บ่ทันหูเลยเนาะจำนี่
มันร้อง
ทำนี่บ่คะ
มันบ่ทันฮ้องเบิ่งหูอยู่บ่
ก็เหมือนพ่อจะหูอยู่หรอกค่ะแต่มันก็อาจจะยังบ่ทันชัดเจน 100%นะ
โอ้ เพิ่นมีวิธีเบิ่งแนวอื่น
เพิ่นก็เบิ่งกล่องเสียงมันค่ะตัวแม่มันสิฮ้องดังๆบ่เพิ่นก็เบิ่งกล่องเสียงคือแฟนน่ะจะหูเนาะพี่ก็บ่ค่อยสันทัดปานใด
เราเบิ่งเป็นแต่คันร้องแล้ว
เราเฮ็ดงานในประมงแล้วก็จะรู้ แล้วถ้าช่วงน้ำท่วมก็ขึ้นไปขายในประมงอะค่ะไปไปอยู่
ที่แรกผมก็เลี้ยวเข้าป้ายหั้นแหล้ว ป้ายในกรมประมง
ค่ะ อยู่เทิงๆกันล่ะจริงๆแล้วข้าวนี่มันแคบไหมคะแต่จะขยายก็บ่แม่นที่เจ้าของเนาะ ก็เลยคุยกันว่าลงมาทางล่างท่วมก็ท่วมขึ้นขึ้นลงลงเอา